ไม่เย็น
อ้าว โอ้ยมะนาวเอามาบีบใส่มาเนี่ยตัดให้
แต่ถ้าอะไรก็มีแรง
พ่อครัวหัวควย
ได้หรือยัง
มาแล้ว
เดี๋ยวเติม
มาแล้วมาแล้ว
อย่าเล่นไอ้นั่นสกปรก
ไม่นี่อ่ะอ่ะ
มาแล้ว
อ่ะปรุงเอาใส่อะไรแล้ว
อืม
เดี๋ยวน้ำตาแล้วแล้วก็บีบ
อย่า
อันนั้นไม่ใช่ของไม่ดีนะ
นั่นนั่นนั่นเล่นแล้ว
อ่ะน้ำปลานิดนึงมา
อ๋อ
เอาช้อนมา
ของอะไรก็สี
อ่าคนเข้าไปแล้วก็ชิมว่ามันโอเคไหม อร่อยยัง
อร่อยแล้ว
ชิมด้วยว่าอร่อยยัง
ไหนอีกาหม้อขนาดไหม ชิมดู อืมไม่เหมาะ ไหนทำดิอีกาหม้อขนาด
ก็พีทพีทก็ชิมดูว่าฝีมือพีทอร่อยไหม
โอ้ย
กินแปลก
พ่อครัวหัวข่วย
เอาไปเสร็จ
เอาชิมดูดิ ได้ไหม เติมอะไรอีก
ได้
โอ้ได้เอาอีกาหม้อขนาด
เติมขี้ได้